Obtain a DC-15 Blaster in different matches เราจะต้องไปเก็บปืนของ Star Wars ที่ชื่อว่า DC-15 นะคะ ที่จุด location ตามนี้นะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บที่ตามจุดนี้เป๊ะๆ เพื่อนๆอาจจะไปเก็บจากศพคนอื่น จะไปเก็บจากการขอเพื่อนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปตรงนี้ แต่ว่าที่มัน mark ไว้เนี่ย ตรงนี้มันเป็นจุดตรวจของไอ้เจ้า Stormtrooper นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราไปเราก็เปิดกล่อง Star Wars ค่ะ มันก็จะมีปืนนี้ drop ชัวร์ๆค่ะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนให้มันมากมาย และ quest นี้จริงๆก็ทำไปพร้อมกับ Visit จุด checkpoint ได้นะคะ เข้าไปในกระโจมอะค่ะ มันจะมีกล่อง Star Wars มันจะเป็นกล่องดำๆอะค่ะ เปิดมาจะเจอทุกกล่องเลยค่ะ ปืนหน้าตายาวๆแบบนี้ค่ะ DC-15 Blaster Rifle ก็เก็บให้ครบ 3 ตาเก็บแล้วทิ้งได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องถือติดตัวค่ะ